ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ยานารถราคาสองมือลงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะครับ Well, just begin with rock muffin policy in Thailand for the two thousand millennium. บ๊ายบาย โอ้ยเออ ดูจะดู วะวิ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 วะ เดินเข้ามาชายหญิงหญิงชายรีบเร็วเร็วอย่าเดินรังท้ายเดินเข้ามาชายหญิงหญิงชายรีบเร็วเร็วหลังตึงอกสายเดินเข้ามาชายหญิงหญิงชายรีบเร็วเร็วอย่าเดินรังท้ายเดินเข้ามาชายหญิงหญิงชายรีบเร็วเร็วหลังตึงอกสายอยากจะพอที่จะให้ดีช่วยกันยักไหล
ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยสิ
ลองทำดูสิถ้าไม่ดีก็ให้เริ่มใหม่
ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยนะ
อยากจะพอที่ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะเสียใจ
ซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยซ้อนหน่อยสิ
แต่ลองดูอีกทีถ้าไม่มีพี่จะสอนให้
เร็ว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 นะ
เสีย
เราเราแชร์บอกไปเล่าสนุกจับใจใส่น้ำละลายใส่น้ำละลายกระทบไปใส่ดังคืนคืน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 
สายเอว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  ตบมือตบมือตบมือ ตบมือสายเอวตบมือสายเอวสายเอวแล้วก็สายเอว
ปลาดุกกระดุกกระดิกตำน้ำพริกอร่อยดีสุราเขาแปลว่าเหล้ากินแล้วเมาแม่เดินโซเซ
ฮอลเล่วังกาแขกขอรอไปกินไอติม ชงกระโปรงเชงไม่หนุ่มกางเกงอย่าเข้ามา
และ ใส่กางเกงเรียบร้อยแล้ว ขอขอบคุณน้องๆจากสาธิตแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมค่ะ ขอบคุณลูก ว้า พี่ปอมแปมค่ะ ในส่วนของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ค่ะ
ดีมากจริงวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พูดตรงๆว่าคือเดาไม่ถูกเลยว่าเสียงกรี๊ดจะตกไปอยู่ทางใครก็นับว่าเป็นบุญของครูมากนะคะ ที่ไม่ต้องเป็นกรรมการนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวทางคนดูก็ ค่ะหน้าที่ของพวกเธอนะคะอ่า
ค่ะ เพราะว่าโชว์เมื่อสักครู่ดีมากและที่สำคัญแตกต่างจากสิงโตอย่างชัดเจน ถ้าชอบขอเสียงกรี๊ดคริสอีกครั้งค่ะ ช่วงหน้าเราจะรู้แล้วว่าเข็มขัดของเรานั้นจะตกไปของคริสหรือสิงโต กลับมาตัดสินกันกับ Lip Sync Battle Thailand
ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะรู้แล้วนะคะว่าสองคนนี้ใครจะได้รับเข็มขัด Lip Sync Battle Champion ไปเพราะฉะนั้นขอเชิญเข็มขัดของเราด้วยค่ะ
และเข็มขัดนี้ค่ะ คือรางวัลเกียรติยศ และจะตกเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง บนเวทีนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงคนที่เชียร์สิงโตค่ะ และ ขอเสียง ขอเสียงคนที่เชียร์คริสค่ะ หูของมนุษย์นั้น แยกความต่างไม่ได้ แต่เครื่อง Sound Level Meter แยกได้ และผู้ชนะคือ